สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเบิ่งบ่เอื้อเฮ็ดโพโวอยู่สุ มึงติล่ะ เว้ยเด็กน้อย4 เดือนพอดี
เห็ดโกจู
เออ มึงบักหลาอาคารได้ชู
เบิ่งเนี่ยตีนเนี่ย
โอ้
ย หลังตีนว่าเอาชื่อไผ
แขนขนาด
บัว
มึงกล้าไหมชู ว้าย โอ้ย จักกันบ่เฮาว้าย <coughs> เมียเมียงเป็นลูกไก่บ่ขึ้นแล้วบ่ <coughs> ออกมันออกมาเอกควรไฟ
เอกคือ เอกคือ ไฟหนาว เฮ้ย
<laughs> เบิ่งของขายอีแม่กัน <coughs> โอ้ปลาขอโอ้ตัวนี้แม่ ปลาคอพี่น้อง น่ะถุงจักบาทนี่แม่
นะ หน่อยเช้า
โอ้คุ้มค่าขนาด จองได้บ่นี่สองตัวนี่เอาไปเฮ็ดหยังกินนี่ เผากินกับตำบักหุ่ง <coughs> จองแล้วนี่สองตัวนี่ เอ็ดควนไฟมันสิเหม็นควนไฟ มาตรงโก ควนไฟ พี่น้อง ขายของพี่น้อง <coughs> หน่อไม้นี่แม่มา <coughs> เจ้าขายจักบาทนี่แม่ นี่
ขาย40
ข่อยเอาหมด จืดบ่แม่ จืดบ่
เนี่ย เขาว่าอยู่ในเป็นปีของ
นี่ข่อยสิเอากลับน้ำ
ประเทศนอก อันว่าไม่กินติ
บ่เด้เขาไปขายเท่าใดหูบ่
อันนี้25ได้ลูก
หน่อไม้
40เอารุ่นนี้ไปนะไม่ต้องของแข็ง
อยู่ในเมือง เขาไปขายอยู่พุ่นถุงละ700
แม่ขาย40 บาท
แต่3 บาท ส่งมาจากไทย700
มันก็แบบ
ข่อยกวนมันเหรอ
อ๋อมันจะแกงมัน
<laughs> ได้บอกหลานหน่อยอาคารเดียวจู มันอยากได้เงินซื้อแพมเพิร์สมันก็ต้องตื่นแหละเว้ยเห็นว่ามันยิ้ม <laughs> ไอ้พูดได้แล้วเนาะ3,000แม่บอกหลานแล้วจักบาท <coughs> หืม
ห่างมาหมด
เฮ้ยมันอยากได้เงินซื้อแพมเพิร์สมันก็ตื่นแล้วซื้อพุ่นน่ะขามันสีอัดแอดแอดอยู่นั่นเชื่อ พี่น้องบ้านนอกตอนเช้าๆตอนนี้ตี 4พี่น้องเงียบสงัดเลย ถึงบ้านลาดแล้วค่ะ <coughs> งานข่อยขายของเช้าเนาะพี่น้อง เมื่อคืนน่ะเพิ่นมีหมอลำงานนั่น แจกข้าวพี่น้อง นอนก็บ่หลับ หมอลำหมดคืนหว่างเช้าตี 2เนี่ย
เจ้าไปเลยเนี่ยเจ้าหนึ่ง
<coughs> เราไปดูตลาดของตลาดเช้าในเมืองเนาะ
มันไม่ใช่หกคนหาว่าหกเลยละ
ของตลาดเช้าในเมือง ยายเมือง เออ มันก็ดังสั่นว่ะ
ผู้ใดสั่งมาผู้ใด
ผู้ เอาคันเข้าห้องน้ำเสียงดังจั่งสั่นติ
<coughs>
ไดไม้ดังสิติ
เปิดน้ำด้วย ก็ต้องเปิด เปิด มันไปบอกเนาะ เก็บไว้เลย เปิดน้ำไว้เลย
ชมพู่อยู่ในห้องน้ำค่ะ ลูกหลานเห็นสิวอาคารบ่นี่ชู เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ชู เห็นบ่ อย่าก้มหลายทอ อย่าก้มหลาย อย่าก้มหลาย มันง่วงนอนแล้วเด้นี่ชู บักเฒ่า น้องเออครับ เออครับ ปู้ ปู้ ทางนี้ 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 ทางนี้ชู อุ้ย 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 ปิ้งไก่ขาย พ่อค้า ปิ้งปลาพร้อม มันจะไม่เย็นกว่า
นี่หน่อยๆ โจมอันนี้ไปให้แม่ไปใส่นี่หน่อย
ไปบอกมันไปเฝ้าน้อง รับเหรอ
เอาโจมนี่ไปเทียบคนละแม่ตัว
ปิ้งหนูเนาะพี่น้อง มีฮอดปิ้งหนู
มันนี่ไม่ฮอดปิ้งใส่ตัว
พุ่นน่ะ